ค่ะ แล้ววันนี้นะคะพวกเราสองคนเนี่ยก็จะไปขอสัมภาษณ์น้องๆ เกี่ยวกับความในใจความรู้สึกที่มีต่อพ่อนะคะ
แล้วพี่แนนมีอะไรอยากจะบอกคุณพ่อไหมคะ
พี่เนี่ยก็มีความรู้สึกที่อยากจะบอกคุณพ่อมากมายเลย แต่ถ้าอยากรู้เนี่ยก็ต้องติดตามชมจนจบคลิปนะคะ ค่ะ แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราไปสัมภาษณ์น้องๆกันเลยดีกว่า
ค่ะ ไปกันเลย
ไปกันเลย
ค่ะมาถามความรู้สึกของน้องกันค่ะ
หนูอยากให้พ่อกลับบ้านไวๆมาเล่นกับหนูได้ทุกวันเหมือนตอนเด็กๆค่ะ
ขอให้พ่อร่างกายสุขภาพแข็งแรง และอีกอย่างที่หนูจะขอก็คือ ขอให้พ่อเลิกเหล้าเลิกบุหรี่เพื่อ ร่างกายจะได้สุขภาพร่างกายจะได้แข็งแรงค่ะ
ค่ะ
ผมอยากให้พ่อมีสุขภาพแข็งแรงครับ
โอเคค่ะ
ก็อยากบอกพ่อว่า รักพ่อครับ
รักพ่อครับ อยากให้พ่ออยู่กับผมไปนานๆนะครับ อยากให้แบบเลี้ยงผมจนแบบผมแก่อะไรอย่างเงี้ยเลยครับ
ก็อยากให้พ่อนอนเร็วๆค่ะ ไม่อยากให้พ่อนอนดึกเพราะว่าเดี๋ยวร่างกายจะไม่ ดีค่ะ
อยากให้คุณพ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ แล้วก็อยากบอกว่ารักพ่อนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ เราจะมาถามพี่มปลายกันบ้างดีกว่าว่ามีความในใจอยากบอกอะไรกับคุณพ่อค่ะ
ครับก็ อยากจะขอบคุณพ่อนะครับ ทุกๆอย่างที่มอบให้แล้ว ผมก็รู้สึก ดีที่แบบ คุณพ่อได้ให้อะไรเรามามากมายครับ ก็อยากจะตอบแทนคุณพ่อท่านนะครับ ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับผมครับ
ค่ะ
ก็นะครับ ก็อยากบอกว่าผมรักพ่อมากครับ พ่อเนี่ยเป็นเหมือนไอดอลในการดำเนินชีวิตของผมนะครับ
เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ความรู้สึกนะคะ ความรู้สึกที่เพื่อนเนี่ยมีต่อคุณพ่อค่ะ
ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อนะคะ ที่คอยสนับสนุนในทุกๆด้านนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านการเรียน การทำกิจกรรมต่างๆ พ่อก็คอยสนับสนุนไม่เคยว่าลูกเลยค่ะ ได้ให้หนูได้เป็นตัวของตัวเองค่ะวันพ่อนี้ก็ขอให้พ่อมีความสุขมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
หนูรักพ่อค่ะ
อ๋อ
ค่ะมาสอบถามความในใจที่อยากจะบอกคุณพ่อกันนะคะ
ก็อยากอยู่กับพ่อไปนานๆ ก็ขอบคุณพ่อว่าที่ดูแลทุกอย่างแล้วก็หนูรักพ่อนะคะ ก็ รักพ่อค่ะ
หนูเป็นห่วงคุณพ่อมาก พ่อหนูทำงาน ที่แบงค์ธนาคารค่ะ
อืม
หนูก็รักคุณพ่อมากๆค่ะ ไม่อยากให้คุณพ่อเหนื่อยเลยค่ะ
อ๋อ ขอบคุณนะคะ
ขอถามความรู้สึกที่มีต่อคุณพ่อหน่อยค่ะ
หนูรักพ่อค่ะ หนูรักพ่อ หนูอยากให้พ่ออยู่กับหนูไปนานๆ
ขอบคุณนะคะ
หนูกับพ่อก็ไม่ได้ก็อยู่กันคนละประเทศก็ได้คุยกันบ่อยๆ แต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้น จริงๆก็คิดถึงแล้วก็รักเขามากๆเลย
หนูรักพ่อที่สุดค่ะ เพราะว่าพ่อเขา ทำหน้าที่ขับรถ แล้วก็ทำอีกหลายอย่างให้หนู หนูรักพ่อมากที่สุดค่ะ แล้วก็อยากบอกพ่อว่า หนูจะทำตามความฝันที่พ่อทำให้หนูทุกอย่างค่ะ
ขอสามคำค่ะ เกี่ยวกับความในใจที่อยากบอกพ่อ
คิดถึงพ่อค่ะ รักพ่อค่ะ
ค่ะ
หนูรักพ่อค่ะ
โอเค
อยากให้พ่ออยู่กับหนูนานๆค่ะ
น่ารักกันมากเลยขอบคุณนะคะ
ขอให้พ่อมีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรงรักพ่อครับ
ขอให้พ่ออยู่กับผมนานๆครับ
ขอให้พ่ออยู่กับแม่แล้วก็ผมแล้วก็ทุกคนในครอบครัวผมครับ
ผมรักพ่อนะครับ
ค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่ได้ฟังความรู้สึกของพี่เนมแล้วก็น้องๆไป เพื่อนๆมีความรู้สึกยังไงกันบ้างคะ
ค่ะ ถ้ารู้สึกยังไงนะคะ ก็ลองบอกกันที่ใต้คลิปนี้เลยค่ะ ค่ะ แล้วสุดท้ายนะคะ ก็อยากจะบอกไว้ว่าการแสดงความรักต่อพ่อเนี่ย ควรที่จะทำกันในทุกๆวัน ไม่ใช่เพียงแค่ทำแค่ในวันพ่อนะคะ
ค่ะ
สุดท้ายนี้นะคะ อย่าลืมไปบอกรักพ่อค่ะ